ANTERO รถมึงชนกวางรถมึงยางรั่วและมึงต้องหายางมาเปลี่ยน 10 กรกฎาคมวันที่ผมลาออกจากงานหลังจากสะสมความเครียดมาในหัวหลายปี และในที่สุดผมก็จะได้ทำสิ่งที่ผมอยากจะทำสักที นั่นคือการออกเดินทางไปที่ไหนวะ เหรอ เราจะมาเจอกันหรือเปล่า เธออยู่ไหน กำลังไปนะ โอเคเร็วๆละ รอไม่ไหวละจากการคุยกัน2 อาทิตย์เหมือนกัน จะไปถึงในอีก20 นาที ขอให้ปลอดภัยละ อีกรอละ มึงบอกให้ปลอดภัยตอนนี้กูไม่ปลอดภัยแล้วกวางชนรถกูเรียบร้อยแล้วตอนนี้ไปดูยางนะยางก็น่าจะรั่วอ๋อนี่ โอเค ยางกูรั่ว ต้องโทรหาแล้วล่ะ เหรอรอละ ยางกูรั่วมารับกูหน่อย อ้ายเหี้ยแบตกูหมด ชิบหายละ เกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย โอเค แล้วตอนนี้กูติดอยู่บนถนนมืดๆกลางคืน โอเคขอความช่วยเหลือผมต้องเดินเข้าไปในป่าช่วยผมด้วยรถผมยางรั่วเฮ้ยเชี่ยมีบ้านคนวะเฮ้ยมีรถด้วยสวัสดีครับทำอะไรได้วะ เจ้าของรถน่าจะมียางอะไรเปลี่ยนเราจะมาขโมยยางคนอื่นมาเปลี่ยนรถ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยมีคนอยู่ด้วยเว้ยโอ้คุณใครเนี่ยผมเอริก ยางผมมันรั่วคุณพอจะมียางเหลืออยู่หรือเปล่า คุณอยู่คนเดียวเหรอใช่ผมอยู่คนเดียว โอเคเข้ามาดิโอเคขอบคุณครับคุณโอเคเรียกผมว่าฟิกรี่ โอเคครับขอบคุณครับฟิกรี่ ตอนนี้เรานะมาอยู่ในบ้านใครสักคนหนึ่งโอเคทำตัวตามสบาย คุณเดินมาคุณคงจะหิวน้ำมานะ อันนี้ ผมเกรงว่าถ้ากูกินไปกูจะตายไม่เป็นไร โอเคขอบคุณไม่เป็นไร เสียใจ โอเคงั้นผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน คุณมีที่ชาร์จโทรศัพท์หรือเปล่า อ๋อใช่เอามี อยู่ตรงทีวีเราตรงนี้ผมจะไปเช็คว่ามียางเปลี่ยนหรือเปล่า โอเค ไปชาร์จโทรศัพท์ เรียบร้อยหาห้องน้ำ โอ้ โอ้ย มาทำอะไรตรงนี้ ผมกำลังหาคุณอยู่ ผมกำลังจะไปห้องน้ำแต่ประตูมันล็อกอะ โอ้ คุณต้องเอากุญแจห้องน้ำจาก ห้องครัว โอเค เดี๋ยวไปเอามาให้แล้วกัน โอเค ไม่เป็นไร ผมไปเองกูเองก็ได้ โอเค อ๋อ นี่กุญแจห้องน้ำ ไหนห้องน้ำ อ๋อ นี่ห้องน้ำ โอเค อ่าฮะ โอเค จากนี้ก็ รอเขาหายางมาเปลี่ยน โอ้ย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  อ้าว คือเหี้ยอะไรมันมึงเอา ล้อรถทุบหัวกูเหรอ อ้าว อะไรวะแป๊บนึง เกลียดมึงเดี๋ยวลอล่าเกิดที่อะไรขึ้น ฮะ โอเค เหี้ยอะไรเนี่ย ฮะ สรุปสั้นๆเกมนี้ ฟิกลี่แม่งเอาล้อรถทุบหัวกู แล้วกูว่ามันน่าจะเอา กูไปแล่เนื้อขาย
ยามจะมองจ้องเธอคำใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเธอนนนานมาตั้งแต่เกิดโอ้เธอวันเธอคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอคบเที่ยวมีแหลมเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้พบเรารักกันสองคนขอแกขอแกขอแกขอ เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้ที่ได้ไหมที่จะได้โทรไม่